ถึงยังแค้น ตั้งรถอย่าละไม่หลอนจะมาสอนนอนเข้าใจ ฟังกันไปเด้อพ่อเจ้าตำลาเข้าสิจนก่อน ตัวบางน้ำดอกสอนมาลีสอนเคยหอมเดือกตัวบางวางสันเลิกบ่ควงแห่บาดยังหัง ตัวบางเขาแล้วเด้อไป บ่สักลายคือมาเดิน เป็นน้ำแกงไม่แก่ไผ่น้อยแย่กะบอกฟัง ตัวบางไอ้เรื่องจริงล้วนแต่จริงที่คนสม ตกสมัยสังคม พัฒนาเนาะไปเรื่อย ตัวบางเปื่อยบ่มีของตัวบางหนองบ่มี ลูกบ่ฟังความพ่อ ลูกบ่ฟังความแม่แว้งไปทางคันตั้งสั่ง หายาบ้า อยู่บ่เศร้า ดอกอ้อเอ้ย กันพ่อแม่เว้า ละ เฮ็ดอันนั้นอันนี้ให้แม่นะ ข้าเล่นเกม ดูโทรศัพท์เด็กน้อยติดโทรศัพท์พี่น้อง บาดแต่แต่ใส่กับ อารมณ์เขาเสีย มิฉะนั้นใส่บ่ได้คันใส่เขาหื่นฮื้อฮื้อแพนใส่ ถือลองจ้องลองจ้องจักว่าได้อีหยัง หัวว่าสั่นคือเจ้าหนึ่ง เป็นเช่นว่าหลานข่อยดอกว่า อยู่ว่าสั่น จักมันเป็นจังไหนจังเป็นแต่อยากหัวแต่ว่าสั่นเอาข่อยว่าบัดข่อยเบิ่งก็คือว่าเป็นแต่อยากหัวจังเป็นเบิ่งนั่นเขาเขาแล้วหัวอยู่ อีกอยู่เบิ่งโทรศัพท์ แต่ห้องอื่นก็บ่ได้ยินสร้างหัวมันเท่ากันว่าแล้วคือขายฉี่ใส่หมาเนาะ อาบัดนี้เตยพี่น้องฟังขนาดนั้น เตยเมาแล้วครับ